อันนี้ไม่เอา อันนี้อันนี้ฮิปโป ให้ลิง อันนี้ฮิปโป
สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวการกินส้มนะครับ
อืม
ก็ส้มที่ที่เอามาวันนี้นะครับ
ยามา
มีอยู่สองแบบนะครับ
บางมันเนี่ย
คืออันนี้เป็นส้มมาจากเมืองจีนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มมาจากเมืองจีนเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับ
ฮัลโหล
อันนี้เป็นส้ม สายน้ำผึ้งหรือส้มโชกุนก็ไม่รู้นะครับ ส่วนอันนี้ก็
ที่บอกว่าเผ็ด
เป็นส้ม เมืองนอกครับ
อยู่ร้อนเผ็ดเลย
แมนดารินหรืออะไรสักอย่าง
ที่บอกว่าเผ็ด
ตำแหน่งเผ็ดเลยเลย
เราจะกินอันนี้นะครับ เพราะว่ามันราคาแพงกว่า
แพงกว่า
โลละ
ร้อยสามสิบ
แปดสิบห้าบาท ก็เอานิ้วโป้งเนี่ยนะครับ เจาะไปตรงนี้นะครับ เจาะที่ตูดมัน แล้วก็ปิ้นเนื้อออกมา ไอ้ปิ้นเปลือกออกมา มันก็จะแกะยากสักหน่อยนะครับ โหกลิ่นหอมมากเลยครับ กลิ่นหอมเป็นกลิ่นส้มเลย ดูน่ารับประทานมากเลยครับ
กินลอยได้
ก็ใช้เวลาแกะสักพักนึงนะครับ นี่ไง โอ้โห เปลือกมันบางมากเลย
ชื่อเก่าไอร์แลนด์ชื่ออะไร
จริงมันไอ้ส้มแบบนี้มันต้องเปลือกหนาๆมันถึงจะอร่อย
ไม่รู้ดี นะรู้ถามว่าตรง ประกายบล็อก
นะครับเอานิ้วโป้งเสียบไว้ครับ
อร่อยไหมจ๊ะ
แล้วก็แบะมันออกมา โอ้กลืนน้ำลาย อดกลืนน้ำลายไม่ได้แล้ว
เป็นยี่สิบเหรียญ ไม่คิดว่าจะมีคนบุกมาขโมย
เดี๋ยวเราก็จะแบ่ง บางส่วนให้กับน้องยูกิรับประทานนะครับ อ่ะลูก นี่ครับ เดี๋ยวเราจะกินโชว์ให้ดูกันสดๆเลยนะครับ อร่อยแน่นอน
อืม
อือหือ
อร่อยไหม
เม็ดเพียบเลย รสชาติก็ทั่วๆไปครับ ไม่ได้แบบว่าประทับใจอะไรมาก หวานเฉยๆอะ สางเยอะด้วย แล้วก็เม็ดเยอะ
ไม่ใช่มีมีไหมคะ
นะครับ
จริงเหรอเออจริงเลย เก็บไว้เคยเมื่อคุณเอาหน้าจุ่มมันในปาก
เดี๋ยวเราจะมาปอกส้ม อันนี้ดูนะครับ
หวานเฉยๆหวานยังไงวะ
สมัยเด็กๆอ่ะ ส้มเนี่ย ที่เขานิยมกินกันอ่ะ ที่ผมจำได้ครับ เขาจะบอกว่ากินส้มบางมด ผมก็ไม่รู้หรอกบางมดบางเม็ดอะไร แม่งเปรี้ยวทุกลูกบอกได้เลย เพิ่งมากินส้มจีนเนี่ยแหละครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ร้านรับตา ใครก็อยากจะรีวิวกินส้ม ยังกับเด็กไอดอลอะรีวิวกินส้ม
อืม
เออถ้ามันใส่เกาะ
รสชาติสุดยอดมากโอ้โห
อก
กับเย็น
ถ้าใส่เกาะอกก็เออ
รสชาติสุดยอดมากนะครับ เหมือนกินน้ำเปล่าเลย อ่ะคุณลูกโยกิ
ทำไมต้องให้หนู
ฮะ
อร่อยมากเลย
ถ้ามัน ถ้ามัน รูปหล่ออะ
เหมือนกินน้ำเปล่าเลยครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
ใครชมใครชม ใครชม